เล่นโทรศัพท์อยู่ งั้นเราว่าจังหวะนี้แหละ เฮ้ยพี่ฟิล์ม
โอ้ย
เรามันเป็นอะไรอะ
อะไรเนี่ยโฟกัส โอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
เอ้าพี่ฟิล์ม
อะไร
ทำไมอยู่ดีรถมันดับเองอะ
เอาจะไปรู้ไม่ได้ใช้แบตยังไหนบอกแบตเต็มไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย วันนี้นะปิดเทอมเราไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ย งั้นเราว่าเราหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าแล้วว่าแต่เราจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเราคิดออกแล้วว่าจะทำอะไรดีเพื่อนๆจำได้ไหมคลิปที่แล้วนะที่พี่ฟิล์มอะแกล้งตดใส่โฟกัสใช่ไหมตอนนั้นนะโฟกัสอะเกือบเป็นลมเนี่ยตดก็เหม็นมากเลยอะ โฟกัสว่านะโฟกัสอะ เอาคืนพี่ฟิล์มบ้างดีกว่าแต่เราจะไม่เอาตดดีกว่า งั้นเราหาอย่างอื่นแกล้งแบบสนุกสนุกไปเลย ใช่ เอ๊ะแล้วว่าแต่เราจะแกล้งอะไรดีล่ะ อ๋อคิดออกแล้วเพื่อนๆตามโฟกัสมานะ
โอ้ยนี่ไงจับโปเกมอนเลย ได้ไหมเนี่ยได้แล้วโอ้โห
แพ้
เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโฟกัสตกใจหมดเลยโทรศัพท์เป็นไรไหมเนี่ยโหได้โทรศัพท์ใหม่แล้วมั้ง
โอ้ยพี่ฟิล์ม อุ้ย
ฮะ
ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมด
โอ้ย
อะไร
คือโฟกัสจะชวนพี่ฟิล์มไปขี่รถเล่นนะไปเปล่า
เอาไปก็ได้ไปก็ได้โอ้โหทีหลังก็ชวนให้มันดีๆตกใจหมดเลยเนี่ยเอาไปไปไป
ก็คิดว่าจะตกใจนิดเดียวแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้อันนี้อะไรเนี่ย
เอาก็คนมันตกใจไง
อ๋อโอเคขอโทษขอโทษไป
โอ้ย
เอาพี่ฟิล์มมา
ไป โอ้
เดี๋ยวโฟกัสขับเองพี่ฟิล์ม
ให้แล้วขับเองไง
เดี๋ยวโฟกัสขับเองมา
ให้ไปขับให้ไหมล่ะ
เดี๋ยวโฟกัสขับเอง
โอ้อา
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวโฟกัสพาพี่ฟิล์มซิ่งเอง
ไปจะได้หาอะไรจับด้วยอ่ะ
แบตเต็มพอดีพี่ฟิล์มไปยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วแบตเต็มนะ
มองไม่เห็นทางนะ
อ่ะ
เต็มโอเค
จับไง
ได้จังหวะแล้วเรา
โอ้ย
เนี่ยแหละ
นี่ไง
เดี๋ยวเรานะ
โอ้โห
จะแกล้งทำเป็นรถเสียแล้วรถดับแล้วก็ให้พี่ฟิล์มเนี่ยลงไปดูแล้วเราก็ขับหนีไปเลยเอ๊ะความคิดดีแล้วเราไปเรื่อยๆกันดีกว่า
easy มา เฮ้ยพูดอะไรดูทางด้วยโฟกัสโอ้
ฮะ เล่นโทรศัพท์อยู่งั้นเราว่าจังหวะนี้แหละ เฮ้ยพี่ฟิล์ม
โอ้ย
เรามันเป็นอะไรอะ
อะไรเนี่ยโฟกัส โอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
เอ้าพี่ฟิล์ม
อะไร
ทำไมอยู่ดีรถมันดับเองอะ
เอาจะไปรู้ไม่ได้ชาร์จแบตยังไหนบอกแบตเต็มไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อุ้ยหมา พี่ฟิล์ม
ฮะ
ทำไมรถมันดับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าเครื่องมันพังหรือเปล่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มดูให้โฟกัสหน่อยได้ไหมอ่ะ
ดูไงอ่ะ
ลองไปดูให้โฟกัสหน่อยดิพี่ฟิล์ม
อ๋อ ไหนไม่เป็นปกติอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่ฟิล์มตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไหนตรงไหนเนี่ยฮะไหนไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
ตรงนี้นะพี่ฟิล์ม
มันก็ปกตินี่ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่ฟิล์มตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละพี่ฟิล์มตรงนั้นแหละโอ้ยไปแล้ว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 
ติดแล้วนี่โฟกัส เอ้าเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่ทิ้งกันได้ไงเนี่ย
ไปดีกว่า
เฮ้ยโฟกัสรอก่อนดิ
เรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วแผนที่หนึ่ง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มกลับบ้านเองนะอุ้ยพอดีเครื่องมันเบรกไม่อยู่แล้วมันไปเร็วมากเลย
ฮะ ไม่ทันเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยใส่เกียร์หมาแล้วโฟกัส
โหเพื่อนๆเมื่อกี้นะเราแกล้งพี่ฟิล์มมาสนุกมากเลยเนี่ยแต่เราว่าแกล้งพี่ฟิล์มอย่างเดียวก็คงไม่พอนะเพราะพี่ฟิล์มมาแกล้งเราไว้เยอะมากงั้นต่อไปเริ่มแผนที่สองเลยดีกว่า อากาศข้างนอกก็ร้อนพี่ฟิล์มวิ่งมาก็ต้องหิวน้ำใช่ไหม และเราก็เป็นน้องที่แสนดีซะด้วยนี่เดี๋ยวเรานะจะเทน้ำเนี่ยลงไปในแก้วนี่ อันนี้ไงมันจะหกไหมเนี่ย ยกขึ้นยกขึ้น โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่เราว่าถ้าพี่ฟิล์มกินน้ำเปล่าอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้รสชาติอะสิ งั้นเราต้องใส่เกลือลงไปด้วยยังไงล่ะนี่เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในแก้วพี่ฟิล์มนะเอาอะไรเนี่ยแก้วอันนี้ด้วยกัน ใส่ฝาไหนอันนี้ฝาใหญ่ไปฝาเล็กๆนะนี่เทลงไปเลย นี่แหละ เค็มแน่นอน
โอ้ย
นะมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
อ้าวพี่ฟิล์ม
โอ้ยโฟกัสจะทิ้งพี่ทำไมเนี่ย
เอาก็เมื่อกี้โฟกัสขอโทษพี่ฟิล์มเครื่องมันเบรกไม่อยู
โอ่้ย เหนื่อยเนี่ยมันวิ่งนานเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ฟิล์มนี่โฟกัสเตรียมน้ำให้แล้ว นี่น้ำของพี่ฟิล์มนะ
ฮะ
อันนี้น้ำนี้
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้นี่ของโฟกัสโฟกัสเทไปแล้วอันนี้มัน เก็บเกลือก่อน
โอ้ย หาน้ำกินก่อนไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยมากเลยเค็มด้วยกลัวปากหน่อยเนี่ย หาเย็นกินก่อนกินอะไรดีเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เป็นไงล่ะพี่ฟิล์มอย่าแกล้งเราดีนักกินน้ำเค็มไปเลยเป็นไงล่ะ เราว่านะเราไปหาแผนแกล้งพี่ฟิล์มอันต่อไปเลยดีกว่า เอาน้ำวันนี้กันแล้วกัน
โอ้ย อะไรเนี่ย น้ำไปน้ำก็เค็มเหลือเกินเนี่ยโอ้ย อะไรทั้งวันเลยวันเนี้ย อะไรเนี่ย โอ้ยเหนื่อยหมดเลยวันเนี้ย นอนพักดีกว่า
อ้าวมันนั่งอยู่ตรงนี้นี่เองพี่ฟิล์มยังไงนะวันนี้พี่ฟิล์มหนีเราไปที่ไหนอ่ะก็ไม่พ้นเราแน่นอนนี่นะเพื่อนๆเราไปซื้อขนมมาใหม่นี่ แต่ว่าขนมเนี้ยในเนี้ยใช่ไหมเพื่อนๆมันไม่ใช่ขนมธรรมดานะเพราะในเนี้ยมันมีสกิมิดิดอมดอมดอม ไม่ใช่เพราะอันนี้นะมันมีงูอยู่ยังไงล่ะเพื่อนๆก็เราว่านะเดี๋ยวเราเอาไปแกล้งพี่ฟิล์มเลยดีกว่าเราต้องเตือนแบบเนียนๆก่อนเหมือนเอาขนมมาแบ่ง
โอ้ยเพลียจังเลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว
พี่ฟิล์ม
โอ้ยอะไร
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กูจะนอนแล้วเนี่ยโฟกัส
พี่ฟิล์มเนี่ยนะโฟกัสอะไปได้ขนมมาใหม่เนี่ยกินไหมโฟกัสเอามาแบ่งกระป๋องนึงเนี่ย
เออมาอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
อ่ะนั้นโฟกัสให้พี่ฟิล์ม2กระป๋องเลยดีกว่า
ของกระป๋องเลยเหรอโอ้ยอย่างดีอ่ะอะไรดิ
2 กระป๋องเลย นี่แต่ตัวพี่ฟิล์มมาต้องเปิด พี่ฟิล์มจะเปิดทีกระป๋องหรือว่าพี่ฟิล์มจะเปิดพร้อมกัน
เปิดแล้วกระป๋องดิ
อ่ะเคลียร์กระป๋องก็ได้อ่ะนี่เอาไว้ดีนะ
เออกินก็กินมา อย่างน้อยก็มีอะไรกินนะจะได้อารมณ์ดีขึ้นไงกินขนมอ่ะเพราะว่าเรากินขนมปุ๊บจะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นไง
เออ อารมณ์ดีแน่
โอ้ย
พี่ฟิล์ม
การแกล้งมีหมอ
เฮ้ยแกล้งอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ก็โฟกัสสั่งมาเห็นเขาบอกมันมีขนมอยู่ในเนี้ยแล้วเมื่อกี้อะไรมัน เฮ้ยพี่ฟิล์ม
อะไร
นี่มันงูนี่
เออนี่ตกใจหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันมาได้ไงอ่ะหรือว่าร้านหลอกเรากันแน่นะเฮ้ยฟิล์มลองเปิดกระป๋องนี้ดิอันนี้เขาอาจจะรางวัลใหญ่เซอร์ไพรส์
ฮะ จริงเหรอ
เออ
อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเหมือนกันเลยพร้อมกินเลยพร้อมกินโอ๊ย
เฮ้ย ร้านแกล้งเราอีกแล้วพี่ฟิล์ม
ตกใจหมดเลยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยใจแทบวายจะกันแกล้งพี่มาเนี่ย
แกล้งอะไรพี่ฟิล์มมันก็มาเปิดดูพร้อมพี่ฟิล์มเนี่ย
โอ้ยงั้นกันโดนร้านหลอกแล้วให้รีวิว1 ดาวพอ โอ้ย โอ้ยวันนี้สวยทั้งวันเนี่ยฮะโอ้ย เดี๋ยวเมื่อเช้าตอนขับรถเดี๋ยวตอนกินน้ำเดี๋ยวตอนกินขนมอีกโฟกัสแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย คิดมากครับมั้ง ให้ตายเถอะ นอนดีกว่าไม่ไหวแล้วง่วง
แหม มาแอบหลับอยู่ตรงนี้นี่เองอย่างนี้ก็เข้าทางเราเลยสิ เราว่านะเนี่ยแผนสุดท้ายดีกว่าแกงมาเยอะนะสงสารเนี่ยนี่แผนสุดท้ายเรานะนี่อะไรทุกคน ลิปสติก นี่ มีสองสี เดี๋ยวเรานะจะเอาลิปสติกเนี่ยไปแต่งหน้าให้พี่ฟิล์ม นะเนี่ยแผนดีไหมแผนดีไหมแผนน่ะดีไหมดี นี่แกล้งกันเลยเดี๋ยวเราเริ่มแกล้งเลยดีกว่า
โอ้ หลับไปนานไหมเนี่ยเหมือนหลับไป2 วันเลยเนี่ยสงสัยจะเพลียจัด กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย หน้าเรา สิวขึ้นเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยกระจกอันนี้มันมืดเกินเดี๋ยวต้องไปส่องกระจกในห้องน้ำแล้ว เฮ้ย สิวขึ้นเหรอเนี่ย เอาสปากสวยเลยเนี่ยโอ้ มีไล่เฉดนะมีเฉดแดงมีเฉดชมพูด้วยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห น่าเหมือนเล่นตลกเลยจะตายเถอะอะไรเนี่ยโอ้ยจะล้างออกไหมเนี่ยจะลองล้างดูกันนะเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ยมันเหมือนแบบปัดแบบปลาซอนอะปลาซอนโอ้ยกรีดอายไลเนอร์หน่อยนะเนี่ยสวยเลยเนี่ยโอ้ วันนี้พี่ฟิล์มไม่ได้มาสอนแต่งหน้าแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย วันนี้เกิดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า แผนทั้งหมดนี้จะเป็นแผนของโฟกัสที่แกล้งเราแต่เหมือนไม่ได้แกล้งเพื่อที่จะให้เราไม่รู้ ก็จะไม่ผิดเราก็จะได้ไม่ต้องเอาคืนแต่สมองเรามันนักอาชญาการแกล้งฟิล์มเริ่มแกล้งคนตั้งแต่ตอน4 ขวบ เพราะฉะนั้นฟิล์มรู้แผนแผนซ้อนแผนซ้อนแผน เฮ้ย เป็นอย่างนั้นนะ ต้องมีคลิปแก้แค้น
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน